ใครจะโชคดีเช่นดังตัวเราตั้งแต่ยังเยาว์ได้บวชสร้างบารมี
เป็นเทือกเขา เหล่ากอพระชินสี
ปลื้มปิติยินดีทุกวินาทีที่ผ่านไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณร ศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัยไปสู่ทางนิพพาน เราคือความหวังของโลกใบนี้ที่จะช่วยชี้หนทางแห่งความชื่นบาน
ดังดาราพลายฉายแสงยามรัตติกาล
ความมืดมนอนธการก็พลันมาลายหายไป เราคือ ผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณร ศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัย ไปสู่ทางนิพพาน เกิดมาจากไหนก็ไม่สำคัญ ให้มาเร็วพลันและบวชทันใด
เป็นสามเณร หน่อเนื้อเชื้อไข
ขององค์พระจอมไตรก็ภาคภูมิใจไปนิรันดร
ขอสวัสดี พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงและ พี่ป้าน้าอาผู้ดูแลลูกเณร ต่อไป ถึงเวลา สนุกสนาน ในการสรงน้ำนะลูกเณรนะ ก็ก่อนที่จะสรงน้ำ ให้พระอาจารย์พระพี่เลี้ยง ช่วยตรวจดูว่าลูกเณรมาครบหรือยัง ใครที่ ยังช้าอยู่ ก็ให้โตริตะโตริตังสีคะสีคังด่วนด่วนพลันพลัน ตอนนี้ เพื่อนรออยู่ เมื่อสามเณรพร้อมกันแล้ว ให้ ลูกเณร เข้านั่งประจำถังน้ำสรงน้ำของเราเลยนะลูกนะ ให้เตรียม สบู่ขัน ผ้าขัดตัวมาให้พร้อม เหมือนทุกครั้งเลย สบู่ของเรา ยาสระผมของเรา ผ้าขัดตัวของเรา จุดนั่งของเรา ต่อไป เป็นช่วงเวลา ในการที่จะดูแลตัวของเราเอง เรียกว่าร่างกาย ตั้งแต่ตื่นจนถึงเวลานี้ เราใช้ร่างกายมา มีเหงื่อใครมีฝุ่น มีความสกปรกเกิดขึ้น ก็จะต้องทำให้สะอาดด้วยน้ำ น้ำทำให้เนื้อตัวของเราสะอาด การทำใจหยุดใจนิ่ง นึกถึงดวงแก้วใสๆ องค์พระใสๆที่กลางกาย ก็ทำให้ใจเราสะอาด ใครนึกถึงดวงใส องค์พระใส ขอเสียงสาธุการ สาธุ เมื่อลูกเณรทั้งหลายเข้านั่งประจำที่แล้ว ก็ก่อนอื่นนะลูกนะ เราจะต้อง ทราบถึงข้อดีของการสรงน้ำอย่างนี้คือเป็นหมู่เป็นระบบ เป็นระเบียบพร้อมกันก่อนนะลูกนะ ซึ่งก็ให้มีบรรยากาศเหมือนการฉันเช้าฉันเพลนั่นแหละ ให้ทราบข้อดีก่อนไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องไม่จำเป็น ให้นั่งประจำที่ อยู่ที่ถังของเรา นั่ง คุกเข่านะลูกนะ แล้วก็เอาสองมือนั้นจับที่ขอบถัง หลับตา ข้อดีของการสรงน้ำอย่างนี้ หนึ่งลูกเณรได้ฝึกทำอะไรแบบมีขั้นตอน จะเห็นขั้นตอนของการสรงน้ำนะลูกนะ พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงพี่ป้าน้าอาพี่พี่อาสาสมัคร เตรียมน้ำขันน้ำให้ สบู่ยาสระผมผ้าขัดตัวให้ จัดระบบแถวมีการเริ่มพร้อมกัน มีขั้นตอนในการสรงน้ำแล้วก็เลิกพร้อมกัน ฝึกทำอะไรเป็นระบบเป็นระเบียบเริ่มจากสิ่งที่ชาวโลกเขามองข้ามแต่ว่าเราไม่มองข้ามต่อไปนิสัยนี้จะติดไปอย่างอื่น ข้อสองลูกได้ฝึกความประหยัด ไม่เล่นสาดน้ำ ไม่ คึกคะนอง จนเกินไป คำหยาบส่อเสียดนินทา คำอะไรไม่เหมาะสมส่วนใหญ่นั้นจะมาตอนสรงน้ำ มาตอนที่เราเผลอสติ ฉะนั้นให้เราได้ เห็นคุณค่าของระบบของระเบียบของความสงบเรียบร้อยนะลูกนะ ถ้าจุดตรงนี้เป็นจุดที่คึกคะนองที่สุดลูกเณรสามารถควบคุมสติได้เป็นระบบเป็นระเบียบได้อย่างอื่นพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงก็จะสอนง่ายลูก แล้วก็ ความประหยัดนั้น นึกไปถึงคำสอนของคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย คุณยายก็ได้สอนไว้ว่า ใช้น้ำไม่เป็นก็เป็นขี้ข้าน้ำใช้ไฟไม่เป็นก็เป็นขี้ข้าไฟ หมายความว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่มีพอเก็บมีเท่าไหร่ก็ไม่เคยสะดวกสบายหรอกชีวิต จะต้องหาอยู่เรื่อยไปไม่มีประหยัดไม่มีอดออม ไม่มีสติปัญญา ที่จะ ดูแลทรัพย์สมบัติ เมื่อเราไม่รักษาสมบัติก็เป็นวิบัติ ฉะนั้นลูกเณร น้ำแต่ละหยดแต่ละขันที่เราสง ต้องสร้างให้เกิดประโยชน์มีคุณค่า หลวงพ่อทั้งสองพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงคณะเจ้าภาพพี่ป้าน้าอาดูแลมาให้ลูกเณรสะดวกสบาย น้ำทุกหยดไฟทุกดวงคือหยาดเหงื่อแรงกาย ของ สาธุชน ฉะนั้นให้ลูกเณร ได้ระมัดระวังนะลูกนะ เราก็นึกขอบคุณ คุณยาอาจารย์ผู้ให้กำเนิดวัดขอบคุณหลวงพ่อขอบคุณพระอาจารย์ขอบคุณพระพี่เลี้ยงอนุโมทนาบุญเจ้าภาพที่มีน้ำให้เราสงให้เราอาบ นึกขอบคุณ พื้นที่เรานั่งอยู่นี้ ถังขันสบู่เห็นคุณค่าของเขา การที่เราขอบคุณไม่ใช่ว่าเราไปกราบไปไหว้บูชานะ สำหรับ พื้นที่เรานั่งขันน้ำ ถัง แต่คือการที่เราเห็นคุณค่า เห็นประโยชน์ เห็นถึงสิ่งที่เขา มีต่อเราต้อง ให้ความสำคัญอย่างนี้ ขั้นตอนแรกเมื่อพร้อมกันแล้วลูกเณรลืมตาขึ้นนะลูกนะ ตักน้ำครึ่งขันลาด ตั้งแต่เอว ขาซ้ายขวา ค่อยๆลาดดังที่เคยสอนไว้ ลาดน้ำส่งน้ำไปก็นึกถึงดวงองค์พระใสไปด้วย ขั้นตอนต่อไป ก็ลาดตั้งแต่ ไหล่บ่า แขนลำตัว ลาดไปที่ศูนย์กลางกายให้ดวงแก้วใสๆ อีกครึ่งขันก็ ลาดที่ศีรษะค่อยๆลาด อย่าให้น้ำกระเซ็นกระเด็นออกไปไกล ดูสิว่าใคร จะส่งน้ำได้เก่งที่สุด ไม่กระเซ็นไม่กระเด็น ไม่ตักลาดตุ้มตามตุ้มตาม แล้วก็ ตักน้ำขึ้นมาครึ่งขัน เอาสบู่เอาผ้ามา ขัดตัว ดังที่เคยสอนแล้ว ขัดตั้งแต่สังเกตตรงไหนสกปรกที่สุดลูกเณร ตรงไหนสกปรกที่สุดบนลำตัวเราเนาะ ตรงซอกคอรักแร้ แล้วก็รอบเอว นะ ถูที่แขนถูลำตัว ซอกหูใบหู อย่างสบายสบายนึกถึงองค์พระดวงใสไปด้วย เราก็ ถูในสบง เราก็ถูที่ ขา ซ้ายขวา ส้นเท้า นะ แล้วก็เล็บเท้าขัดเล็บมือขัดเล็บเท้า เอาส้นเท้าถูกับพื้น นะ ถ้า ส้นเท้ามันหนา ส้นเท้าก็จะแตก ฉะนั้นต้องขัดถูเรื่อยๆซ้ายขวา ทำไปแล้วก็นึกดีใจปิติใจเบิกบานใจโอ้ดีเนาะพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงดูแลเราสรงน้ำอย่างละเอียดอย่างประณีตเลย เราก็สรงด้วยความสงบ ในศูนย์กลางกายเราก็มีองค์พระใส มีดวงใสดวงสว่างนึกขอบคุณ คุณยาอาจารย์ขอบคุณหลวงพ่อขอบคุณพระอาจารย์พระพี่เลี้ยง นึกขอบคุณอนุโมทนาเจ้าภาพไปด้วย เราจะตั้งใจใช้สรีระร่างกายนี้ เมื่อสรงน้ำสะอาดแล้วจะไปสวดมนต์นั่งสมาธิให้สะอาดให้สว่างเลย ตั้งใจท่องนักธรรมบาลีให้ได้มากๆเลย ตั้งใจ เป็นอายุพระพุทธศาสนาจะเป็นนาคหลวงประโยค9ให้ได้เลย นึกอย่างนี้นะลูกนะแล้วก็สรงน้ำไปด้วย ขัดเล็บมือซอกมือนิ้วมือแต่ละมือเนี่ยมีกี่นิ้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เล็บเท้ามีกี่เล็บเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตามซอกมือซอกเท้า เราก็ เอาผ้าขัดตัวนี่ไขว้ด้านหลัง แล้วก็ ถู ด้วยมือนะฮะชักเขย่อข้างหลังเนี่ย นะฮะให้จุดที่เรา ทำความสะอาดไปไม่ถึงเนี่ยให้ผ้าทำสะอาดให้ ไม่งั้นกลากเกลื่อนก็จะมานะลูกนะ รอบเอวล้วงลงไปเนี่ย เดี๋ยวสังคังกลากเกลื่อนก็จะมา ถูในสบง พอถูสบู่เสร็จแล้ว ต่อไปก็ตักน้ำขึ้นมาครึ่งขัน ราดตั้งแต่ศีรษะลงไปค่อยๆราด ซอกหู ใบหู ใบหน้าของเรา ลำตัวแขนขา ตักอีกครึ่งขันลูก ที่ให้ตักครึ่งขันนี่เพราะว่าถ้าตักเต็มขันนี่มันจะหกมันจะหล่น ตักครึ่งขันขึ้นมาค่อยๆราดไปเรื่อยๆนะ ราดในสบง ราดให้ทั่วตัวเลย สบายอกสบายใจปลื้ม ดีใจตัวสะอาดแล้ว จะได้ไปสร้างบุญสร้างบารมีต่อไป เมื่อใครส่งน้ำเสร็จแล้วก็ เก็บถังเก็บขันเก็บสบู่ ผ้าก็ล้างด้วยผ้าขัดตัว เอาไปส่งไว้ที่กองกลางที่เดิม เราก็ ยกมือ นมัสการขอบคุณพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงที่ท่านเฝ้าดูแลเราอยู่ อนุโมทนา กับพี่ป้าน้าอาเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลเราอยู่ แล้วก็รีบไปตัดเล็บมือเล็บเท้าถ้ายังพอมีเวลาอยู่นะเมื่อนุ่งสบงเสร็จแล้วใส่อังสะเสร็จแล้ว เอาผ้าส่งน้ำไปรวมไว้ที่กองกลางแต่ละห้องแต่ละกลุ่ม ลูกเณรก็ไปตัดเล็บมือเล็บเท้า ตรวจเช็คทุกวันเลยนะครับฝากพระอาจารย์พระวิเลี้ยงฝากเจ้าหน้าที่ด้วย เราก็ ดื่มน้ำในกระบอก เมื่อน้ำในกระบอกหมดแล้วก็เติมกระบอกน้ำ ไปรอพระอาจารย์พระพี่เลี้ยง ก็ขอ อนุโมทนาพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงเจ้าหน้าที่ที่ช่วยกันดูแลสามเณรส่งน้ำ เราก็ ขอชื่นชมสามเณรที่ตั้งใจส่งน้ำ ตั้งใจฝึกตัวณจุดนี้เพราะว่าความสะอาดที่เนื้อตัวของสามเณร คือปัญหาของสามเณรเองแต่สามเณร รับผิดชอบด้วยตัวของลูกเณรเอง ทำให้ปัญหานี้หมดไปอันนี้ก็เป็นการฝึกแก้ปัญหานะลูกนะ ถ้าอยู่ทางโลกเด็กประถมเนี่ย บางคนพ่อแม่ต้องพาอาบน้ำให้แต่ลูกเณรเก่งมากลูกขอชื่นชมอนุโมทนา เดี๋ยวเตรียมทำกิจกรรมต่อไปนะลูกเณรนะ